คุณอาคะคุณอาคะอย่ายึดบ้านหลังนี้ไปเลยนะคะสงสารหนูกับยายเถอะนะคะ
ตายแล้วลูก
ไม่สนใจเว้ย อย่าคิดว่าเป็นเด็กแล้วฉันจะสงสาร ถ้าพวกแกหาเงินมาใช้หนี้ไม่ได้เนี่ย ก็ไสหัวออกไป อย่าหาว่าฉันใจร้ายนะ สามวันนะ ไปเว้ย
ยายจ๋าเราจะทำยังไงกันดีแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนอะ แม่ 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 แม่อย่าทิ้งหนูไป ถ้าแม่ทิ้งหนูไปแล้วหนูจะอยู่กับใคร แม่
ปล่อยแม่ไปเถอะ ฟังแม่ดีๆนะ ต่อไปเนี้ย เราไม่ใช่แม่ลูกกันอีก ลืมแม่แล้วเร็วคนนี้ไปซะ แม่ต้องไปแล้ว หนูไปอยู่กับยายนะลูก ดูแลยายแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะ แม่ไปแล้วนะลูก
แม่ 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 แม่
ตาล ฟังยายนะ ตาลต้องอยู่กับยาย ปล่อยแม่เข้าไปเถอะ ยายจะดูแลตาลเอง
แม่เขาไม่รักหนูแล้วใช่ไหมจ๊ะยายแม่ถึงทิ้งหนูไป
ไม่เป็นไร แม่เขาไม่รักนะ แต่ตาลนะก็ยังมียายนะ ยายรักตาลมากนะ ยายก็ไม่ทิ้งตาลหรอก ยายก็จะดูแลตาลเอง
ยายจะไม่ทิ้งหนูไปใช่ไหมจ๊ะ
ยายไม่ทิ้ง ยายให้สัญญาลูก กินเยอะๆลูก กินให้อิ่มนะ อร่อยไหม อร่อยเนาะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
<laughs> กินกัดอีกหน่อยอีกหน่อย เอาอีกหน่อยลูก เอาอีกหน่อย อร่อยเนาะ อืม อร่อยนะ อืม อีกหน่อยอีกคำนึงลูก อีกคำนึงลูก
หมวย
อุ้ย
หมวย
ฮะ เออมาหาใครพ่อหนุ่ม
อ่ะยายพึ่ง
อืม
ยายหมวยอ่ะลูกสาวป้ามันอยู่ไหน
มันไม่อยู่แล้ว มันหนีไปแล้ว ไปตามเอาที่อื่นเถอะ
ว่าแล้ว เลวจริงๆไอ้หมวย นี่ ไอ้หมวยลูกสาวป้าเนี่ยมันติดหนี้ฉันอยู่สองล้าน มันมาเล่นพนันกับฉัน ตอนเนี้ย มันไม่เอาตังค์มาจ่าย หายหัวไปเลย ฉันคงจะต้องยึดบ้านหลังนี้แล้วแหละ
เฮ้ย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 ยึดไม่ได้นะถ้ายึดแล้วฉันกับหลานก็จะอยู่ที่ไหนล่ะ
นั่นมันก็เรื่องของยาย มันไม่ใช่เรื่องของฉันจะไปอยู่ที่ไหนก็ไป ฉันให้เวลาแค่สามวันเข้าใจนะ ตอนเนี้ย ไอ้หมวยเนี่ยมันเอาโฉนดอะมาไว้กับฉันแล้ว ฉันให้เวลาแค่สามวันเนี่ย ย้ายออกไปให้เรียบร้อยด้วยแล้วกัน
คุณอาคะ คุณอาคะ อย่ายึดบ้านหลังนี้ไปเลยนะคะ สงสารหนูกับยายเถอะนะคะ
ตายแล้วลูก
ไม่สนใจเว้ย อย่าคิดว่าเป็นเด็กแล้วฉันจะสงสาร ถ้าพวกแกหาเงินมาใช้หนี้ไม่ได้เนี่ย ก็ไสหัวออกไป ย้ายของออกไปให้หมดเข้าใจไหม เข้าใจไหมอย่าพึ่ง อย่าหาว่าฉันใจร้ายนะ สามวันนะ ไปเว้ย
ยายจ๋า เราจะทำยังไงกันดี แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนอะ
ไม่เป็นไรน้ำตาล ยายอะเลี้ยงน้ำตาลได้ เงินทองมันของนอกกายของพวกนี้นะของนอกกายเราไม่ตายเราก็หาได้อีกเยอะนะลูกนะเดี๋ยวยายจะไปทำงานและดูแลน้ำตาลเองส่งเสียน้ำตาลเอง ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไอ้ใจร้าย ไปลูกไปค่อยๆเดินนะลูกนะ เออยายเห็นร้านตรงนั้นแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะไปไปถามเขาดูนะว่าเขามีอะไรให้เราทำกันหรือเปล่า เออ เดี๋ยวนะลูก แม่หนู มีงานอะไรให้ยายกับหลานทำไหมจ๊ะ ยายอะเพิ่งโดนยึดบ้าน ก็ ไม่มีอะไรทำเลยก็จะมาของานทำเผื่อได้มีเงินไปเช่าบ้านจ้ะ
อืมน่าสงสารจังเลยนะคะ แล้ว ถ้าเกิดว่ายายทำงานกับหนูแล้วยายจะไปนอนที่ไหนล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกยายเขาขอแค่ว่ามีเงินเล็กๆน้อยๆให้หลานเอาไปโรงเรียนเดี๋ยวยายจะไปอาศัยวัดอยู่เอาจ้ะ
เออ ยายจ๊ะงั้นเอาแบบนี้ดีกว่าจ้ะ ยายกับหลานเนี่ยก็มาทำงานที่ร้านฉันก็ช่วยล้างจานช่วยเสิร์ฟช่วยทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนเรื่องที่พักเนี่ย ยายกับหลานก็มาพักกับหนูก่อนเพราะว่าที่บ้านเนี่ยยังพอมีห้องว่างอยู่จะได้ไม่ต้องไปตะเวนหาที่พักหลานของยายเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงด้วยไปหาที่พักงั้นอันตราย
โอ้ยยายขอบคุณมากขอให้แม่หนูเจริญเจริญนะจ๊ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณน้ามากๆเลยนะคะ ที่เมตตาหนูกับยาย หนูสัญญาเลยนะคะ ว่าหนูจะทำงานให้สมกับที่คุณน้าเมตตาหนูกับยายเลยค่ะ
โอ้โห เด็กคนนี้เนี่ยฉลาดพูด ฉลาดนะคะเนี่ย โตขึ้นเนี่ยเจริญแน่นอนค่ะ มามามาเดี๋ยวมาลองเทสล้างจานก่อนนะ
ไปลูกไป
มา เดี๋ยวน้าสอนมามาล้างเป็นหรือเปล่าอยู่บ้านเนี่ย เคยล้างจานไหม
เคยค่ะ
ขอบใจจ้ะ
เคยใช่ไหมล้างเป็นใช่ไหมมาเลย เดี๋ยวสอนให้
น้ำตาล ตั้งใจเรียนหนังสือนะลูก ถึงเราจะมีต้นทุนที่ไม่เหมือนคนอื่น แต่เราก็มีความสามารถคิดดีและเป็นคนดี ยายอะเชื่อว่าสักวันน่ะชีวิตของน้ำตาลนะ จะต้องดีขึ้นแน่นอนลูก
จ้ะยาย หนูสัญญาว่าหนูจะจำคำสั่งสอนของยายที่ยายสอนหนู ถ้าโตขึ้นไปหนูจะเป็นเด็กดีและกลับมาดูแลยายเหมือนที่ยายดูแลหนูค่ะ
โอ้ยคนเก่งของยาย ไปสายแล้วยายจะไปส่งที่โรงเรียน
ยายจ๋า ตอนนี้หนูก็เรียนใกล้จะจบแล้วนะ อีกหน่อยหนูมีงานทำ มีเงินเยอะๆ หนูสัญญาว่าจะทำให้ยายสบายที่สุดเลยจ้า
โอ้ย ยายอะภูมิใจในตัวหนูมากลูกเอ้ย แล้วหนูก็โตเป็นสาวแล้วก็สวยด้วย หนูต้องรักษาความดีอย่างนี้ตลอดไปนะลูกนะ
จ้ะยาย หนูต้องขอบคุณยายมากๆนะจ๊ะ ที่สอนหนู ถ้าหนูไม่มียายวันนี้ ก็คงไม่มีหนูวันนี้เหมือนกันจ้ะยาย หนูรักยายมากๆเลยนะจ๊ะ
ยายก็รักหนูลูก ไป ไปโรงเรียนยายจะไปส่งสายแล้วลูก
จ้า ไปเรียนกันจ้ะยาย นี่จ้ะพี่ ค่าตอบแทนที่พี่ให้ที่พักและงาน หนูกับยายมาตลอด ถึงแม้ว่ามันจะไม่มาก แต่หนูก็อยากตอบแทนบุญคุณพี่นะจ๊ะ
หืม ไม่ต้องหรอกจ้า ที่ผ่านมาเนี่ยเรากับยายก็ทำงานแลกเงินมาตลอดพี่ไม่ได้มีบุญคุณอะไรเลยเนี่ยรู้ไหมตั้งแต่เรากับยายมาทำงานกับพี่นะพี่เบาแรงขึ้นเยอะเลย
เราไปเถอะจ้ะพี่ ยายสอนหนูตลอดว่าให้ตอบแทนบุญคุณคน ถึงพี่อ่ะไม่ใช่ญาติหนูอ่ะ พี่ก็ยังช่วยเหลือหนูเลย อีกอย่างอ่ะ พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตหนูอ่ะประสบความสำเร็จด้วยนะจ๊ะ
แหมเราเนี่ยเป็นเด็กดีจังเลยนะ จงรักษาความดีแล้วก็ความกตัญญูแบบนี้ไปตลอดนะ พี่ขออวยพรให้อนาคตของเราประสบความสำเร็จ นะ
จ้ะ ยายก็กราบขอบพระคุณมากนะคะ ที่ดูแลหลานกับยายมาตลอด ขอให้เจริญเจริญนะนะคุณ
ค่ะยาย ขอบคุณค่ะ
ยายยายไปก่อนนะ
ค่ะ
จ้ะ จ้ะสวัสดีค่ะ
โชคดีค่ะ
ไปลูกไปไป ปิดตายายทำไม ยายมองไม่เห็นลูก
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะยาย รอแป๊บนะ เป็นไงบ้างจ๊ะยาย นี่บ้านของยายจ้ะ
หมายความว่าไง
หนูทำงาน เก็บเงิน ซื้อบ้านของยายกลับคืนมาให้ ตอบแทนที่ยายเลี้ยงหนูจนโต
ยายขอบใจนะลูก บ้านเรายังเหมือนเดิมนะ
ใช่จ้ะยาย
ยังดูสวยเหมือนเดิม ขอบคุณมากลูก ขอบคุณมากๆ
จ้ะยาย กลับมาอยู่บ้านของเรา
ไม่คิดว่าจะได้กลับคืน ได้กลับคืนมาจนได้ ยายขอบคุณมากๆลูก